อ่ะโอเคเรา กำลังจะเลี้ยวซ้ายขึ้นภูทับเบิก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองสามสามหนึ่ง อีก สิบเจ็ด กิโลเมตร
ไม่เคยมานะภูทับเบิกเราไม่เคยมานะ ไม่เคยนี่ครั้งแรกแล้วก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เอารถไฟฟ้ามาโดยหลักการ ต้องบอกว่า ถ้าโดยหลักการแล้ว เวลาขับขึ้นเขารถไฟฟ้าจะขับง่ายกว่าเนื่องจาก แรงบิดเขาเยอะกว่าแล้วก็ มันไม่ต้อง รอกำลังเครื่องอ่าอย่างที่เป็นถ้าเป็นเครื่องยนต์ทั่วไปเนี่ยเวลาเราเร่งมันจะมีช่วงช่วงจังหวะที่กำลังมันเยอะอย่างรอบเครื่อง หนึ่งพัน รอบ สองพัน รอบ สามพัน รอบแล้วแต่รุ่น ก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เครื่องกำลังเขาจะเยอะสุดแต่ว่า รถไฟฟ้ามันมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยแรงบิดหรือว่ากำลังเขามาค่อนข้างจะตลอดเวลาได้ในทุกๆรอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นเขาโดยปกติแล้วมันจะ ทำได้ง่ายกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อถึงจุดที่มันเป็นทางลาดลงหรือว่า อ่าเป็นทางชันๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ด้วยความที่รถไฟฟ้าใช้มอเตอร์พอเราปล่อยคันเร่งแล้วถ้าตั้งตัว คืนพลังงานหรือที่เขาเรียกกันว่า regen ไว้สูงๆมันก็จะทำให้ มอเตอร์เนี่ยทำตัวเป็นเหมือนเบรกไปในตัวซึ่งก็จะทำให้เราได้ไฟฟ้ากลับคืนมา ข้อควรระวังอย่างเดียวอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นกับรถไฟฟ้าทุกคันแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะบางรุ่น ก็คือถ้าขึ้นเขาชันๆต่อเนื่องนานๆมากๆจนระบบระบายความร้อนไม่ทันก็จะคล้ายๆรถยนต์ก็คือมีอาการ heat ได้ แต่ว่าอาการของรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ถ้า heat ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเตือนแล้วก็รถเร่งไม่ไปวิธีแก้ก็คือจอดอย่างเดียวจอดจนกว่า อุณหภูมิมันจะลดลงแล้วก็ไปต่อได้สำหรับเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกัน แต่ถ้าบางรุ่นที่ไม่ได้มีระบบเตือนความร้อนก็ต้องหมั่นสังเกตหน้าปัดไว้สักหน่อยว่าความร้อนขึ้นเกินไหมอะไรอย่างนี้นะถ้าถ้าความร้อนขึ้นสูงก็จอดพัก โอเค อันนี้เราห่างจาก ข้างบนประมาณสิบหกโลใช้เวลาสักยี่สิบแปดนาที เสียดายคันนี้ไม่มีตัว โอ บี ดี เอาไว้ดูเพราะว่า Aion Y เนี่ย เท่าที่หาข้อมูลมาคือมัน ไม่ปล่อยโค้ดคือคล้ายๆเป็นการเข้ารหัสไว้แล้วก็ไม่ปล่อยออกมาเป็น Public ให้ให้ ให้ผู้พัฒนาทั่วไปสามารถเข้าถึงได้เลยทำให้ ยังหาตัว โอ บี ดี ที่เสียบแล้วอ่านค่าไม่เจอ ถ้าเป็น รถรถประเภทบางยี่ห้ออย่าง บี วาย ดี อย่างเงี้ยก็คือเราเอาตัว โอ บี ดี เสียบปุ๊บค่าก็จะขึ้นหมดเลยบอกหมดว่าอุณหภูมิมอเตอร์เท่าไหร่ตอนนี้ใช้ ความเร็วเท่าไหร่ มอเตอร์หมุนอยู่กี่รอบก็จะบอกให้เรารู้ได้แต่ว่า ของ ไอออน คือยังยังหาทางไม่ได้ ซึ่งจริงๆเสียดายอยู่เพราะว่าไม่งั้นเราจะรู้บุคลิกรถได้ค่อนข้างดี ทางโดยรวมก็ ยังไม่ถึงกับว่าชันมากคือถ้าใช้รถไฟฟ้า มัน ต้องบอกว่าง่ายคือไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องมี ความชำนาญมากก็ สามารถขับได้ง่ายๆถ้าไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่ถนนลื่นหรือว่าฝนตก จนมีจังหวะให้ล้อฟรีถ้าถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยขับยังไงก็ได้แค่เหยียบคันเร่งไปยังไงรถก็ไป อ่าไม่ไม่ต้องมีจังหวะเร่งส่งเผื่อรับกับเนินสูงข้างหน้าอะไรใดๆรถไฟฟ้ามันจะ ก้าวข้ามข้อจำกัดตรงนี้ไปได้พอสมควรก็เลยทำให้ถ้าขับรถไฟฟ้าขึ้นดอยจริงๆก็ถือว่า ค่อนข้างเหมาะอุ๊ยหมาอุ๊ยอย่าข้ามมันนะ <laughs> ไอโบ โบถูกตัวอุ๊ยน่ารักด้วยโอ้น่ารักอ่ะ เอ่อโดยรวมๆตอนนี้ยังถือว่า ขับไม่ยากสำหรับภูทับเบิกแต่เราอาจจะยังไม่เจอช่วงพีคเพราะว่าไม่เคยมานี่ครั้งแรก จะมีบ้างก็คือผิวทางชำรุดอันนี้คือ เดือนอะไรนะมกรา <laughs> ปีสองพันยี่สิบห้า ก็จะมี ป้ายเตือนเป็นระยะเรื่องผิวทางชำรุดนะดูฝั่งซ้ายมือถ้าจากกล้องอาจจะเห็นอยู่ ก็คือที่เขาทำเอาไว้กันดินสไลด์มันแตกออกมา น่าจะมาจากช่วงที่ฝนตกหรือ พายุแรงๆเป็นไปได้ ดอยที่เคยขับขึ้นแล้วรู้สึกว่าโอเคค่อนข้าง ถือว่าชันก็จะประมาณดอยอ่างขาง ขึ้นทางชัยปราการซึ่งตรงนั้นถือว่า ชันแล้วก็โค้งหักศอกค่อนข้างเยอะ เวลาจังหวะขึ้นมาชันๆแล้วเจอโค้งของ เอ่อ อะไรนะ เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะอ้าวลืม <laughs> ดอยอ่างขาง มันจะเป็นโค้งหักศอกในลักษณะแบบเหมือนจะกลับด้านเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้ แต่ของ ภูทับเบิกอันนี้ยังไม่เจอดูทางก็จะค่อนข้างเรื่อยๆอยู่ แต่ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์อาจจะอาจจะรู้สึกว่าจะต้องต้องกดเร่งพอสมควรเครื่องอาจจะมีเสียงครางพอสมควรเพราะว่าก็ถือว่าชันนิดๆสำหรับรถไฟฟ้ามันก็แบบนี้เลยก็คือเงียบๆขึ้นไป แรงบิดมาตลอดกดตอนไหนก็ได้ บุคลิกรถไฟฟ้าเป็นแบบนี้ อ๋อดูจาก จี พี เอส แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีช่วงจังหวะ หักศอกเยอะๆดูโซนด้านบนอ๋อโอเคแสดงว่าเรายังไปไม่ถึง จุดไฮไลท์เขา อันนี้มันก็เลยยังดูชิวๆอยู่ โหอื้อไหมลูก <laughs> โอ้ ข้างหน้านี้มัน เอ่ออนาโตมีหรือเปล่าเด็ก <laughs> เหมือนลำเหมือนคนลำไส้อะไรสักอย่างเลยมันแบบยึกยือยึกยือยือโอโอเค ดูจาก ดูจาก จี พี เอส แล้วน่าจะน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเราเราชิลเดี๋ยวเราให้โอ้ยเรายังหลบให้เขาไปไม่ได้แฮะ อ่ะเขาไปแล้วโอ้แม่เจ้า เร็วเกิน ถนนมันเป็นสวนกันสองเลนก็คือจังหวะถ้าเจอรถช้าหรือว่ามีรถที่เร็วกว่าข้างหลังก็ อ่า หลบหลบได้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เพราะว่าไหลทางมันนิดเดียว อาจจะต้องแชร์แชร์ พื้นที่กันสักหน่อย แต่ยังไม่ถึงกับว่าแคบมากเพราะยังมีมีระยะให้พอ ขยับกันได้อยู่ แต่ถ้าเทศกาลอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าดูแล้ว ถนนแบบนี้ถ้ารถติดติดเนี่ยอ่าโอเคตอนนี้ขึ้นเนิน จังหวะเจอเนินรถติดติดคาเนินนี่อาจจะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน โอ้ โอเคอยู่เหมือนกันนะ เดินเช้าหัวมันอาจจะเบลอๆอยู่นิดนึง พูดผิดผิดถูกถูกต้องขออภัยพอดี เออ <laughs> แล้วไม่เคยมาเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ยังยังยังไม่จัดว่ายากมาก ถือว่าโอเค อ๋อโอเค ก็ชันอยู่ ระดับหนึ่ง อันนี้จะคล้ายๆอ่างขางเลยก็คือวนหักเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ขึ้นเพียงแต่อ่างขางมันชันกว่านี้แล้วก็ต่อเนื่อง มากกว่านี้ โอเคเมื่อกี้เจอน้ำบนพื้นนิดนึงล้อมีอาการวุดๆนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้ามาช่วงหน้าฝน แล้วเจอจังหวะรถจอดคาเนินอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะงาน งานเข้านิดหนึ่งว่า เหยียบต่อไม่ได้เพราะล้อมันฟรีขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าถนนแห้งไม่มีปัญหาเลยไม่ไม่ถึงกับว่าชันจนเกินไป ถ้าจังหวะขึ้นเนินแล้วล้อฟรีทำยังไงก็ จริงๆยังไม่ไม่ไม่ถึงกับว่ามีประสบการณ์ขนาดนั้นแต่ว่า ปกติถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมาก็คือ ดูว่ามันยังพอ ไหวไหมในช่วงแรกที่จะสามารถลองได้ก็คือค่อยๆเติมคันเร่งแล้วระหว่างที่ล้อมันฟรีเนี่ยหักพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วๆมันจะพอทำช่วยให้รถไต่ขึ้นไปได้แต่ถ้าไม่ได้ก็คือต้องต้องถอยลงไปตั้งหลักใหม่แล้วเร่งส่งขึ้นมา แต่โดยรวมถือว่าทางค่อนข้างดีปกติเนี่ยเมื่อกี้มีจุดถ่ายรูปถ้าช่วงที่ ท่องเที่ยวก็คงจะมีช่างภาพเขามาถ่ายแล้วก็เอาไปลงในเฟซแล้วเราก็ตามเข้าไปในเฟซเขาเพื่อขอซื้อภาพได้ โอ้ตรงนี้ทำสวยเนาะ โอ้มีหลายเจ้าเนี่ยทับเบิกโฟโต้ <laughs> อะไรโฟโต้ไม่รู้ว่าเยอะอะน่าน่าจะ หลายเพจเลย ที่มาดักถ่ายรูปตรงนี้ แต่ถ้ามาช่วงไม่เทศกาลหรือว่าเขามีเวลาหรือเปล่าก็ไม่ได้หาข้อมูล ก็ไม่มีไม่มีใครอยู่ เป็นโค้งที่ถ้าถ่ายรูปก็สวยสุดแล้วช่วงนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เราจอดไม่ได้ เนี่ยข้อดีของรถไฟฟ้าก็คือเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยคือแค่เหยียบ ชาชะลอก่อนขึ้นยังได้แล้วแล้วก็พอขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเหยียบมันมันไปเลย มันจะไม่มีจังหวะแบบรถแรงหมดแบบอืดเครื่องคลางดังไม่มีเลย อันนี้เป็นข้อดีจริงๆของรถไฟฟ้าถ้ารักการขึ้นเขาแต่ว่าดูรุ่นนิดนึงบางรุ่นมันระบายความร้อนไม่ทัน ตัวรูระบายความร้อนของเอ่อช่องมอเตอร์มันเล็ก ระบบน้ำ เข้าไปผ่านตัวมอเตอร์ไม่ไม่พอคือน้อยไปในจังหวะที่ ต้องการกำลังมากๆต่อเนื่องนานๆแล้วมอเตอร์ร้อนก็ จะเกิดรูปเต่าขึ้นมาแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเร่งไม่ขึ้น ก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ไปต่อได้นะ แต่ Aion Y <coughs> คิดว่าไม่น่ามีปัญหานี้เพราะว่า จากที่ดูข้อมูลมา ระบบ ระบายค่อนข้างดีแล้วตัวมอเตอร์ จุ่มอยู่ในน้ำมันไปเลยเพราะนั้นมัน จะให้ในเรื่องของการจัดการความร้อนที่น่าจะถือว่าเชื่อถือได้พอประมาณแต่ก็ยังไม่กล้าสรุปเพราะว่าอันนี้คือทับเบิก เดี๋ยวมีโอกาสคงได้ลองไปอ่างขางดูว่าขึ้นชันๆแล้วดันต่อเนื่องเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตัวมอเตอร์จริงๆแล้วเนี่ย มัน ค่อนข้าง มีความร้อนเกิดขึ้นได้สูงนะคือถ้าถ้าเทียบกับว่าอ่าเครื่องยนต์เนี่ยเต็มที่จะอยู่ประมาณ อ่าหนึ่งร้อยห้าองศาถึงหนึ่งร้อยสิบองศานี่ถือว่าร้อนมากแล้วแต่อาจจะแล้วแต่รุ่นบางรุ่นอาจจะอาจจะได้อยู่แต่มอเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วสามารถร้อนขึ้นไปได้ถึงระดับแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยซึ่งถ้ามากเกินไปก็จะ จนจะเกิดภาวะการสูญเสียความเป็นแม่เหล็กถาวรของมอเตอร์ระบบมันก็จะตัดกำลัง เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ ถ้าเรามี โอ บี ดี เราจะเห็นเลยว่าอุณหภูมิมอเตอร์มันขึ้นได้เป็นร้อยเลยนะครับแต่ว่า อันนี้ก็ไม่ไม่มีแต่เคยหาข้อมูลมาว่า มันเป็นประมาณนี้นะ แต่ขึ้นมาก็ รถก็ยังเงียบอยู่ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์มันดังมากนัก เพราะว่า รถไฟฟ้าเนี่ยระบบระบายความร้อนส่วนใหญ่ก็คือใช้คอมเพรสเซอร์แอร์ ตัวเดียวกันกับที่ทำความเย็นในห้องโดยสารเนี่ยเป็นตัวระบายความร้อนทั้งมอเตอร์แบตเตอรี่ แล้วก็พวกกล่อง control ต่างๆจะใช้ความร้อนด้วยกันแลกอ่าจะแลกเปลี่ยนความร้อนด้วยกันเหมือนเอาน้ำไปผ่านกับยังไงดีล่ะ เหมือนเอาน้ำไปผ่าน ถ้าคิดสภาพก็เหมือนตู้กดน้ำดื่มอะที่เรากดแล้วมันจะเป็นน้ำเย็นออกมาคือหลักการนั้นนะครับก็คือเอาน้ำร้อนเนี่ยวิ่งผ่าน ระบบทำความเย็นแบบนั้นไปเลยแล้วพออุณหภูมิน้ำลดลงก็วนกลับไประบาย ความร้อนของระบบต่างๆภายในรถ ซึ่งถ้ามันร้อนอย่างถ้ามอเตอร์มันร้อนอะไรเงี้ย น่าจะได้ยินเสียงคอมแอร์ครางขึ้นมาบ้างอันนี้มันก็ยังเงียบกริบเลยอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเย็นด้วยเพราะว่า อุณหภูมิตอนนี้ สิบสองจุดห้า ก็เลยยังไม่ไม่มีผลอะไร แล้วภูทับเบิกดูแล้วมันมันไม่ได้ชันมากอย่างที่บอกนะครับถ้าเทียบกับ ดอยอ่างขางอันนั้นชันจริงแล้วก็ต่อเนื่องมากนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นสายชอบขึ้นดอยชอบผจญภัย ไปที่ที่มีถนน คือพยายามอย่าอย่าไป อะไรที่มัน โหดร้ายหรือว่าออฟโรดมากเพราะว่ารถไฟฟ้าข้อที่ต้องระวังก็คือแบตเตอรี่มันอยู่ใต้ท้องรถ ดังนั้นอันนี้สำคัญสุดนะครับมันจะไปโดนพวกหินพวกอะไรมาเกี่ยวไม่ได้นะครับ อ่ะเจอรถไถโอ้ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน
กำลังเขาเยอะ
<laughs> เปล่าเราต้องรอเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจังหวะโค้ง โค้งอ่าต้องรอยังไงก็ต้องรอไม่ควรไม่ควรฉีกออกไปเพราะว่ารถขาลงมาจาก ข้างบนเขาอาจจะมาด้วยความเร็วเสร็จปุ๊บถ้าถึง ระยะการมองเห็นมันน้อยพอถึงตรงหน้าปุ๊บก็คือไม่ทัน โดยรวมๆโค้งของทับเบิกก็ ขึ้นมานี่ครึ่งทางหรือยังไม่แน่ใจแต่ว่า น่าจะได้แล้วนะก็ถือว่าสบายๆคือไม่ไม่ไม่ ไม่ยากจนเกินไป
Hundred and fifty meters, turn slight left.
เอ๊ะนี่เราครึ่งทางเลยอะทำไมดูมันยัง <laughs> มันยังขึ้นขึ้นไปอีกเยอะ <laughs> ขึ้นไปอีกเยอะเหมือนกันนั่นแหละ <coughs> อ่าอุณหภูมิก็สิบเอ็ดองศาข้างนอกเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันชักจะเย็นๆเข้ามาข้างในเยอะ
In three hundred meters, turn left. You have deviated and the new route has been calculated for you.
เอ๊ะนี่เขาพาลูกไปโรงเรียนกันปะเนี่ยโอ้ยนี่เด็กโหสะพายกระเป๋าไปโรงเรียน โอ้โอ้โหแดดอืม ดูแสงที่เข้านะ <laughs> โอ้รุนแรง โอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแดด อันนี้เรามาก็เนาะ ช่วงหลังเทศกาลไปแล้วมันก็จะสบายๆจริงๆ ถ้าหาจังหวะมาได้นะ มาช่วงเทศไม่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี่ เป็นอะไรที่สบายสุดแล้วมันโล่งไปหมด รถก็จะขับ ง่ายไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาดันหลังหรือเปล่าหรือว่าข้างหน้าเราจะช้าเกินไปหรืออะไรเงี้ย เราก็ขึ้นสบายๆไปเรื่อยๆ โอ้โห ประเด็นเดียวก็คือมองลงไปข้างล่างไม่เห็น ฝุ่น <laughs> ฝุ่นเยอะอย่างกับอย่างกับอยู่ในบ้านหมอกฝุ่น
เห็นฝุ่น
อืม โอ้ที่พักเต็มเลย อย่างที่เขาบอกจริงๆว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้ทุ่งอะไรนะ แต่ก่อนน่าจะเป็นกะหล่ำปลีมั้ง คนทับเบิกจะเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นรีสอร์ทไปหมด เออ มัน ก็เลยอาจจะดูแห้งๆหน่อยแล้วเนี่ย มีแต่รีสอร์ทเต็มไปหมดเลย จริงๆเราก็ยังเห็นหมอกอยู่นะ หรือมันเป็นฝุ่นกันแน่เนี่ย อ่ะ ขวามือ เอ๊ะ อ๋อ ฝุ่นแฮะ อือหือ โอ้โห ข้างบนนั้นมันแหล่งรวมที่พัก เยอะไปหมดเลย โอ้โห เพจถ่ายรูปเยอะมาก เข้าใจว่าช่วงเทศกาลนี้ น่าจะอยู่กันทุกโค้งเลย มีเป็นเห็นนี่เป็นสิบเพจแล้วนะเนี่ย ถ้าชอบท้าทายแบบ อ่า ชอบความตื่นเต้น มีลุ้นตอนขับรถขึ้นเขา เอ่อ จะแนะนำว่า ต้องเอารถ ต้องเอารถเครื่องยนต์มา เพราะเอารถไฟฟ้ามาเนี่ย มันไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามมันหลักการเดียวกันหมดก็คือ อ่า แค่เติมคันเร่งรถยังไงก็ไป กำลังเขาเยอะมาก ถ้าเครื่องยนต์เนี่ยมันอาจจะมีลุ้นแบบว่าต้องเร่งส่ง ไม่งั้นแบบขึ้นแล้วมันอืด มันจะมีอารมณ์แบบ เหยียบแล้วไม่ไปอะไรอย่างนี้นะ รถไฟฟ้ามันไม่มีจริงๆ จะ หาความตื่นเต้นจากการขับแบบนั้นไม่ได้ แต่ว่าเหมาะมากก็คือมันง่าย แทบไม่ต้องทำอะไรมาก ไปตามทางก็พอแล้วนะฮะ เอ ไม่เห็นว่ามันจะมีที่เที่ยวตรงไหนยังไง ไม่เคยมาทับเบิก หรือยังไงนะ เมารถเหรอลูก โค้งมันเยอะ ทับเบิกนี้รวมๆแล้วประมาณร้อยกว่าโค้ง ถ้าจำไม่ผิดก็ไม่แน่ใจว่าร้อยสิบเอ็ดโค้งหรืออะไรสักอย่าง
อีกลองเลี้ยวขวาและ
อืม อันนี้มันค่อนข้างชัน ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก เอ่อ รถบอกว่าสิบองศานะ อ่ะ โอเค เราใกล้ถึงยอดภูแล้ว พอไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวนี่เงียบเลย เงียบในระดับที่ถือว่าโล่งเลยแหละ อือหือ มองข้างล่างไม่เห็น ไม่เห็นเนื่องจากว่า
In three hundred and fifty meters, turn right.
เข้าใจ ว่า ฝุ่นมันเยอะมากจนมองอะไรข้างล่างไม่เห็นเลย ภูทับเบิกขวา ก็คือหน่วยทับเบิก อ๋อ ก็ เราน่าจะแวะตรงนี้ได้หรือเปล่า อ่ะ โอเค มาถึงข้างบนแล้ว อ่ะ รวมๆทางมันก็จะประมาณนี้ ถือว่า ไม่ ไม่ยากมากสำหรับการขึ้นภูทับเบิกครับ เดี๋ยว หาที่จอดรถก่อนนี้เขาจอดกันตรงไหนวะทำไมมันดู ตรงไหนเนาะ เนาะ ช่องนี้ก็ได้มั้ง อ่า โอเค ถึงแล้วป่ะ เด็กๆ
โอเค พัดลมทำงานต่ำ คอมเพรสเซอร์ก็รอบต่ำ ไม่มีความร้อนเลย ถือว่าสบายมาก